พูดถึงการประกันภัยก็ต้องพูดถึงคปภ.ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคปภ.ได้มีพิธีลงนามความร่วมมือกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และมีเรื่องสิทธิประโยชน์ในเรื่องของประกันภัยด้วยค่ะ
คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จับมือการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการบูรณาการ ความร่วมมือส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัย พรบ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย กับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้ สำนักงานคปภ.และการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ตั้งใจที่จะประสานความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อต่อยอดการบูรณาการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ด้านประกันภัยพรบ เพื่อผลักดันให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน มีความรู้ความเข้าใจ รับรู้ถึงสิทธิประโยชน์และตระหนักถึงความสำคัญของการทำประกันภัยพรบ รวมทั้งทราบว่าการประกันภัยดังกล่าว เป็นกฎหมายภาคบังคับ ที่กำหนดให้ผู้ขับขี่รถต้องทำ หากไม่ทำจะมีความผิดตามกฎหมาย รวมไปถึงการสร้างการรับรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยให้กับผู้ประกอบการและพนักงาน ในนิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของการนิคมอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการเพิ่มการเข้าถึงที่มากยิ่งขึ้น ตลอดจนสร้างความร่วมมือด้านเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร และการประสานงานแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อสนับสนุนงานวิชาการด้านประกันภัยพรบค่ะ